ญาญ่า อุรัสยารู้สึกผิดกดดันณเดชน์พูดถึงแพลนแต่งงานถ้าคุกเข่าขอก็พร้อมเซย์เยสค่ะ หลังจากที่นักแสดงสาวญาญ่า อุรัสยาได้เปิดใจผ่านรายการสามแซ่บไปแล้วว่าพร้อมแต่งงานกับหวานใจหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะค่ะถ้าเกิดคุกเข่าขอเลยก็ไม่ติดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะเรียกว่าชัดเจนจนแฟนๆตื่นเต้นแอบตั้งตารอกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะล่าสุดในรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ก็ได้เผยบทสัมภาษณ์ของญาญ่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าหลังจากที่สัมภาษณ์ในรายการเสร็จญาญ่ากลับมานั่งในรถแล้วบอกแม่ว่ารู้สึกผิดมากเพราะกดดันณเดชน์เต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแฮปปี้กันมากสเต็ปต่อไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันน่าจะเป็นจุดนั้นไม่ได้กดดันซึ่งกันและกันแล้วล่ะค่ะ จากนั้นค่ะญาญ่าก็โทรไปบอกณเดชน์ว่าพูดในรายการไปแบบนี้ทางณเดชน์ก็หัวเราะแล้วบอกว่าไม่เป็นไรซึ่งก็ไม่รู้สีหน้าณเดชน์เป็นยังไงค่ะฝ่ายชายอาจจะเหงื่อแตกอยู่ก็ได้สำหรับญาญ่าการแต่งงานคือขั้นตอนต่อไปแค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วแต่พี่แบร์ค่ะ เมื่อถูกถามว่าถ้าฝ่ายชายคุกเข่าก็พร้อมเซย์เยสใช่หรือไม่สาวญาญ่าตอบว่ามันคือความฝันของหนูแล้วกันโดยตอนนี้ค่ะยังไม่ได้มีจองหรือไม่ได้มีขอไว้ก่อนแต่คิดว่ายังเพราะต้องรอให้เพื่อนแต่งก่อนซึ่งญาญ่าก็พูดขำๆเอาไว้ว่าปกติงานแต่งใครก็รอกระโดดรับช่อดอกไม้ทุกงานเลยค่ะแต่คิมเบอร์รี่ได้ตลอดถ้าวันงานแต่งคิมเบอร์รี่ใครจะมาแย่งของญาญ่าจะผลักล้มไปเลยค่ะ